แล้ว ตัวที่ห้ากว่าจะหากันเจอนะครับ โอ้ นี่ครับ ช่องน้ำไหลเลยนะครับ โอ้ย ช่อนไซส์สวยอยู่นะครับตัวนี้ โอ้ตั้งแต่บ่ายมานะครับแดดก็ร้อนนะครับปลาก็ไม่ค่อยกัดนะครับ นี่ครับ นี่ก็ประมาณ 4-5 โมงแล้วนะครับเพิ่งได้ปลาตัวแรกของบ่ายนะครับ นี่ครับ เต็มปากเลยนะครับส่งกันยาวๆเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ออกจากช่องมา กัดดูดเข้าไปเลยนะครับเต็มปากเลยนะครับหยดยางแก้คันนะครับตัวนี้ก็เป็นสีแดงนะครับ ที่ผมใช้มา วันนี้นะครับสลับกับสีชมพูนะครับ เนื้อยางครับเหนียวทนทานนะครับปลากัดดีนะครับยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับสุดยอดครับ